คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาติดตามสถานการณ์โควิดในต่างจังหวัดกันบ้างนะคะไปกันที่จังหวัดเพชรบุรีก่อนค่ะโดยทางศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่ออำเภอเขาย้อยนะคะได้มีการนำรถพุ่มพวงบรรทุกผัก
อืม
บรรทุกข้าวสารแล้วก็ของสดนะคะไปแจกให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเขาก็มีนำผักสดเนี่ยมาใส่ถุงนะคะมีไข่ไก่มีข้าวสารนะคะคุณผู้ชม
อืม
ที่หอประชุมอำเภอเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะ นางวิพรแววศรีผ่องนายอำเภอเขาย้อยนำหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเขาย้อยแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงประชาชนจิตอาสาด้วยทำการแพ็คนะคะไม่ว่าจะเป็นผักข้าวสารน้ำมันพืชไข่ไก่น้ำปลาไก่สดหมูสดปลาทูแล้วก็น้ำดื่มนะคะ นำไปติดบนรถพุ่มพวงค่ะแล้วก็นำไปแจกให้กับประชาชนนะคะตามโครงการอำเภอปันสุขเคลื่อนที่ที่อำเภอเขาย้อยนะคะโดยศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อเป็นผู้จัดให้มีขึ้นค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนะคะโดยนำรถพุ่มพวงบรรทุกสิ่งของ
อืมค่ะ
ต่างๆนะคะเพื่อนำไปให้ประชาชนเนี่ยได้ปรุงสดๆไปแจกโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการค่ะโดยสิ่งของที่นำมาแจกนะคะก็ได้รับบริจาคมาจากผู้ที่มีจิตศรัทธาจากหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคเอกชนค่ะ โดยทางคุณวิพรนะคะในอำเภอเขาย้อยก็บอกว่าทุกวันนี้ค่ะเป็นที่ทราบกันดีว่าโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากทางอำเภอเขาย้อยค่ะได้ดำเนินการทำหน้าที่ตามนโยบายของอธิบดีกรมการปกครองคือสร้างความสุขให้กับประชาชนนะคะที่มีความทุกข์ต้องมีการเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะแจกของเพื่อเป็นการบูรณาการร่วมกันของทุกส่วนของอำเภอ ก็มีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าราชการแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยมาบูรณาการร่วมกัน
อืม
บางท่านนะคะก็นำข้าวสารน้ำมันพืชนะคะเอามานะคะเพื่อจะแจกให้กับประชาชนโดยให้ทางอำเภอเขาย้อยนำไปซื้อมารวมกันบางท่านเนี่ยเขาบอกว่าแจกเป็นปัจจัย
อืม
ทาง อำเภอเองเนี่ยก็ได้นำปัจจัยไปซื้อมาเป็นของนะคะแล้วก็นำไปติดไว้บนรถพุ่มพวงไปแจกให้กับประชาชนนั่นเองเนี่ยค่ะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ
อ๋อ
ก็มีประชาชนนะคะเดินทางมาต่อแถวนะคะแล้วก็รับของไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้อ่าไก่สดหมูสดไข่ไก่นะคะเอาไปประกอบอาหารที่บ้าน
อืมก็เป็นธารน้ำใจนะคะช่วยคนในชุมชนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็เมื่อสักครู่นี้การยืนก็เว้นระยะห่างนะคะไปกันที่อีกจังหวัดหนึ่งค่ะที่ขอนแก่นนะก็อันนี้เป็นเรื่องของผลกระทบจากโควิด
ช่วงแบบนี้ค่ะ อืม
สิบเก้า ในเรื่องของการประกอบอาชีพนะคะคุณผู้ชมคะมีร้านค้าไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะริมถนนมิตรภาพเขาบอกว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า เป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่ารายได้เนี่ยหายไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศคือเรียกลูกค้าก็แล้วนะคะคุณคุณผู้ชมคุณแวว
อืม
เห็นถนนไหมคะ
โล่งมาก
โล่งมากๆนะคะคือเรียกยังไงก็ไม่มีรถนะคะคุณผู้ชมคือทางผู้สื่อข่าวเนี่ยก็เลยลงพื้นที่นะคะไปสำรวจบรรยากาศการซื้อขายไก่ย่างนะคะเขาสวนกวางริมถนนมิตรภาพอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด
เออ ค่ะ
สิบเก้า อย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงาค่ะกว่าที่รถยนต์ที่ขับผ่านไปมาเนี่ยจะจอดแวะแต่ละครั้งนะคะก็กินเวลาหลายชั่วโมง อย่างเช่นที่ร้านเจ๊เตียงไก่ย่างเขาสวนกวางก็เป็นหนึ่งในร้านขายไก่ย่างในจุดนี้เนี่ยจำนวนกว่า สี่สิบ ร้านที่มีด้วยกันนะก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเช่นกัน โดยนางสาวพนิดาอินทนามค่ะร้านเจ๊เตียงไก่ย่างเขาสวนกวางนี่นะคะท่านนี้แหละก็บอกว่าจากแต่ก่อนเนี่ยจะมีลูกค้ามานั่งทานไก่ย่างส้มตำที่ร้านจนแทบทำไม่ทันแต่ทุกวันนี้นะคะเงียบเหงามากวัตถุดิบบางอย่างจากที่เคยเตรียมไว้เพื่อนำมาทำเมนูให้กับลูกค้าทุกวันนี้ต้องใช้วิธีให้ลูกค้าสั่งก่อน หากไม่มีจึงขับรถไปซื้อที่ตลาดใกล้ๆมาปรุงอาหารนะคะเพื่อป้องกันวัตถุดิบเน่าเสียซึ่งจะทำให้ตัวเองเนี่ยขาดทุนไปด้วยตอนนี้ถือว่ากระทบไปทุกอย่างค่ะทั้งค่าใช้จ่ายแต่ก็ต้องกัดฟันสู้เพราะหากไม่ขายไก่ย่างก็ไม่รู้จะไปทำอะไรตอนนี้ต้องลดจำนวนวัตถุดิบลงค่ะเพราะว่าขายไม่ได้เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณพนิดาค่ะ
ข้าวของอะไรที่ซื้อมาก็เสียหายแบบมันซื้อเยอะไม่ได้ลงเยอะไม่ได้ถ้าลงเยอะก็อย่างมากก็เอามาทำกินเพราะว่าลูกค้าไม่กล้านั่งโต๊ะ ใช่เขาก็กลัวเราก็กลัว <laughs> แต่ก็ต้องขายเนาะ
อืม อืม
ไม่ขายก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
ขายได้เยอะไหมครับแต่ละวันช่วงนี้
<laughs> ไม่ไม่เลยยอดจาก ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าจากร้อยเปอร์เซ็นต์นะให้สิบเปอร์เซ็นต์ที่เคยได้
ครับ
อ่า
ปกติช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย ไก่มันน่าจะเหลือน้อยแล้วใช่ไหมครับในแต่ละวัน ตอนนี้เป็นยังไงเห็น
ไม่ ไม่กล้าย่างเลยตกเย็นมาก็ไม่กล้าย่างแล้วไก่เพราะว่ามันเงียบ
ทำไม
เออถ้ามันเงียบเราย่างไม่ได้แล้วเพราะย่างแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นไก่เก่าเราขายลูกค้าไม่ได้แล้วก็กินเองกินเองก็ไม่อยากจะกินแล้วเบื่อแล้ว <laughs> ไม่ไหวจะกินละ
ครับ
ค่ะไปฟังเสียงอีกหนึ่งร้านนะคะคือร้านสปายเทยท่อมร้านขายไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะเจ้าของคือคุณสมส่วนบุตรดีเคนนะคะนี่ค่ะก็บอกนะคะว่า บริเวณที่ขายไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะต้องบอกว่าปกติเนี่ยจะเป็นแบบพร้อมทานที่วางอยู่บนแผงหลายสิบไม้หากดูจากจำนวนที่เหลืออยู่อาจดูเหมือนว่าทางร้านขายได้ใกล้หมดแล้วแต่ในความเป็นจริงนะคะกลับเป็นไก่ย่างที่ทางร้านเนี่ยวางขายมาตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะแล้วก็แทบจะขายไม่ได้เลยนะคะเนื่องจากไม่มีลูกค้าแวะเป็นผลมาจากโควิด สิบเก้า ที่ผู้คนเนี่ยงดการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยปิดชั่วคราวค่ะทำให้ลูกค้าที่ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวหายไปเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณสมส่วนค่ะ
ไม่ให้นั่งโต๊ะ ไม่ให้นั่งโต๊ะคือได้ไก่ห่อ แต่คนก็ผ่านไปผ่านมาได้เขาไม่ได้ล็อกดาวน์
ครับ
ใช่ไหมล่ะ แต่เราก็พอได้อยู่ไก่ห่อแต่ก็ไม่มาก แต่มันก็เหมือนนั่นไม่เหมือนนั่งโต๊ะเนาะ แต่รอบสามสุดท้ายล่าสุดมานี่หนักหน่อยไม่มีคนรถวิ่งเลยไม่มีใครไปใครมาเลยแม่ค้าก็แย่
ครับ
ยังไงต่อล่ะทีเนี้ย กระทบทุกอย่าง
ผมว่ากระทบกระทบเราแบบไหนรายได้เรามันหายไปแล้วเราต้อง
ใช่ รายได้เราก็หายไป แล้วเราก็ต้องยืมกู้เงินดอกเขามาหมุนเวียนซื้อของ
อืม
เพราะเงินเราต้องใช้จ่ายกินทุกวันใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ของขายไม่ได้เรายืมเงินเขาเขาก็มาเก็บเอาตอนเย็นอย่างเงี้ย
ครับ
กระทบทุกอย่างแย่ส้มตำก็ไม่ได้วันหนึ่งสองจานก็ไม่ได้
ครับ
ไก่ก็วันละห้าตัวหกตัวถึงค่ำมาก็ได้ถึงสิบก็ไม่รู้
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงของประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อืม
สิบเก้า นะคะทำให้การค้าขายเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของระยะที่สามของโควิด สิบเก้า นี่ถือว่าส่งผลกระทบอย่างมากเลยนะคะ
หนักมาก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ